สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับปุ๊กกี้ spicycobb Channel นะ วันนี้นะคะ พี่ปุ๊กมีมหาการ มหาการงานสร้างอันยิ่งใหญ่โปรเจกต์โปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์นะคะ พี่ปุ๊กเล่น Minecraft อยู่ในเซิร์ฟ SAYOUI นะคะ อ่า เพียงแต่น้องๆเข้ามาปุ๊บนะคะ เข้ามาในโซน Creative ปุ๊บ แล้วก็เข้าไปในตรงนี้เลย ไม่ต้องเป็น VIP เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ พอออกประตูมาหันกำลังหัน กำลังหัน แล้วตรงไปเรื่อยๆจ้ะ น้องจะเห็นสภาพบ้านแบบนี้ โอ้ สวยมาก เขาทำสวยมากเลยนะ บ้านของพี่ปุ๊กนะคะ อยู่ถัดจากนี้ไปอีกสิบหลัง เราจะเหาะไปเลย จะเหาะไปทำไม ใช้สูตรก็ได้เนาะ อยากจะให้น้องๆเห็น โอ้โห ใครเขาสร้างบ้านตรงเนี้ย โคตรสวยเลยอะ สวยมากเลยนะเนี่ย คนที่สร้างบ้านตรงเนี้ย ชมชมชมเชย จริงๆ ตรงนี้มี มีนี่ด้วยอะ สนามฟุตบอล บ้านใครมีสนามฟุตบอลด้วย บ้านนี้รวยมากเลยนะคะ อ๋อ เราเพียงได้แต่เมียงมอง เอาละค่ะ ใกล้จะมืดแล้วนะคะ พี่ปุ๊กจะให้ดูว่าพี่ปุ๊กมีพื้นที่อยู่ อยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่พี่ปุ๊กทำก็คือ พี่ปุ๊กกำลังสร้าง เอ่อ ตรงนี้จะเป็นโซนโกคาร์ทนะคะ สำหรับแข่งรถกัน ตอนนี้ยังไม่เสร็จ นู่น ยังเหลือตรงนี้ โอ้ย มัน ทำไมมัน มันใกล้จะมืดแล้วไง เดี๋ยวรอสว่างแล้วมาแคสอีกทีหนึ่งไหม ดวงอาทิตย์จะตกแล้วฉันจะมารีวิวอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> อ่ะ ให้ดูให้ดู ตอนนี้มีไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ พี่ปูต้องจุดเอาไว้สำหรับสร้าง นี่ นี่คือเส้นชัย วู้ ขับรถไปสู่เส้นชัย นี่มีราง เดี๋ยวเสมือนเรา ตรงนี้มันจะใครถึงเส้นชัยปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบว่าลงจาก ลงจาก ลงจากรถราง <laughs> ลิ้นรัว นะ นี่สำหรับคนที่เขาจะมาเชียร์เรานะคะ แบบ โอ้ สู้ๆ พี่ปุ๊กสู้ๆ เข้าก่อนไหม อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงมาตรงนี้จะมีแบบว่าเป็นทางลงไปข้างล่างด้วย ที่ลง ที่ต้องลงนะคะ เพราะว่าพี่ปุ๊กจะทำ พี่ปุ๊กจะทำเป็นทางเดินสำหรับให้คนเดินขึ้นมาข้ามมาได้นะคะ นี่ตรงนี้มีหมุนหมุน ติ้ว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  นะ พี่ปุ๊กก็ใช้เวลาสร้างอยู่คนเดียว เดี๋ยวกำลังคิดเรื่อยๆว่าจะสร้างอะไรดี เพราะว่า โปรเจกต์สร้างสวนสนุกครั้งที่แล้วนะคะ ในหมู่บ้าน caster ก็ล่มไปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับทุกคนอะ caster ทุกคนถูกถอดยศหมดเลย แล้วพี่ปุ๊กเข้าไปสร้างอีกไม่ได้นะคะ พี่ปุ๊กก็เลยต้องมาสร้างที่เซิร์ฟ SAYOUI แทนนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะสร้างนะ มีโปรเจกต์จะสร้างเข้าไปปุ๊บนะ จะมีชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆ น้องอยากให้พี่ปุ๊กสร้างอะไรก็ request มาเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวขอสร้าง <laughs> สร้างให้จบเนาะ เราจะมาเล่นให้ดูกันนะ พาเพื่อนๆมาเล่นกัน ดูซิ พี่ปุ๊กจะต้องใส่ เขาเรียกว่าใส่อะไรนะ ใส่ตัว speed อะค่ะ ของแต่ละรางให้ไม่เท่ากันด้วย เพราะว่า เอ่อ ลาย ลายของแต่ละลายอะค่ะ ความยาวเนี่ยมันไม่เท่ากัน ดังนั้นคนที่ออกจากจุดสตาร์ทเนี่ย แต่ละคนมันจะต้องออกไม่พร้อมกันอะ ออกไม่เท่ากันอะ เออ เดี๋ยวพี่ปุ๊กขอเช็คก่อน ตอนนี้ยัง ยังเพิ่งคร่าวๆนะ ขอทำถนนให้เสร็จก่อนนะคะ เออ ทำถนนเสร็จแล้วค่อยมาเช็คลายว่าลายไหนมันสั้น ลายไหนมันยาว โอเค ก็เป็นโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์สวนสนุกที่พี่ปุ๊กกำลังจะสร้าง อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดน้องๆ อยากให้พี่ปุ๊กสร้างเครื่องเล่นอะไร คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะไปหาไอเดียนะคะ มาสร้างดู โอเค ส่วนน้องๆ คนไหนอยากเข้ามาเล่นในสวนสนุกของพี่ปุ๊กนะคะ เข้ามาได้ที่เซิร์ฟ SAYOUI นะคะ ก็อยู่ในโหมด Creative นะคะ เข้ามาได้เลย เอาไว้พี่ปุ๊กสร้างเสร็จก่อนนะ ใครที่เข้ามาช่วงนี้อาจจะเห็นตัวพี่ปุ๊กกำลังนั่งสร้างอยู่ จะบอกว่าขอบคุณน้องๆหลายๆคนที่อยากจะช่วยพี่ปุ๊กสร้าง แต่ว่าเนื่องจากพี่ปุ๊กมี plan เอาไว้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน ดังนั้นพี่ปุ๊กขอสร้างคนเดียวนะ เออ สร้างให้น้องน้องเล่นได้มาเล่นได้ แต่ขอสร้างพี่จะขอเป็นอยู่ฝ่ายสร้างเอง ฝ่ายพนักงานก่อสร้าง โอเคค่ะ ก็มาบอกน้องๆแค่นี้แหละ เราจะเจอกัน part หน้านะ สร้างเสร็จแล้วจะมาเล่นให้ดูจ้ะ บ๊ายบาย